สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ เนื้อคู่คุณเป็นคนยังไง ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่ 1 ดูเป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้น ไม่ยอมฟังคนอื่น ชอบโอ้อวด เอาแน่เอานอนไม่ได้กับคนแบบนี้ ดูเป็นคนเจ้าชู้ อัธยาศัยดีกับคนอื่นไปทั่ว ชอบรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วคุ้ยเขี่ยหาแต่คลิปในเรื่องเดิมๆ ดูมีเสน่ห์น่าสนใจน่าดึงดูดต่อเพศตรงข้าม อาจจะเป็นที่หมายปองของคนอื่น อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงเอาใจยากอยู่นะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดาใจไม่ถูก ทำอะไรหุนหันพลันแล่นทันทีทันใดตัดสินใจรวดเร็ว บางทีอาจจะพลาดได้ต้องระวัง ถ้าทนคนแบบนี้ได้ชีวิตคงจะไม่น่าเบื่อแน่นอน อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่ 2 มีความเป็นเด็กอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แต่เป็นคนที่ขี้กลัวไม่กล้าคิดกล้าทำ ลังเลใจไม่มีความเด็ดขาด เอาความมั่นใจหรือความแน่นอนอะไรจากเขาไม่ได้เลย ชอบแต่งเติมเสริมหล่อเสริมสวยตลอด เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ดูแล้วน่าจะเอาใจเก่งระดับหนึ่งกับคนที่รู้จักคุ้นเคยกันแล้ว เอาใจคนเป็น ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ระดับหนึ่ง ไม่ใจร้อนปรับตัวเข้าหาคนได้ดี เป็นคนที่พื้นฐานจิตใจดีมีเมตตา อยู่ด้วยแล้วน่าจะอบอุ่นดี แต่คุณต้องรับบทเป็นผู้ปกครองคอยตัดสินใจเรื่องญาติญาติให้เขาเสมอ อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่ 3 เป็นคนที่ภายนอกดูสดใสร่าเริงแต่ภายในดูมีหลายเรื่องหลายราวหลายสิ่งอยู่ในใจ เป็นคนที่เวลาเจอเรื่องร้ายๆหรือปัญหาชอบวิตกกังวล มักจมดิ่งอยู่กับอดีตหรือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนานจนเกินเหตุ แบกรับทุกสิ่งอย่างแต่เพียงผู้เดียว รับบทผู้นำนำความทุกข์ใส่ตัวอยู่ไม่หยุด ดูแล้วภายในใจคงเครียดน่าดู แต่ยังดีที่มีมุมที่สดใสร่าเริงอยู่บ้าง พอทำให้คนที่อยู่ด้วยมีชีวิตชีวา แต่ถ้าได้เขาเป็นคู่คุณต้องเก่งเรื่องการอดทนมากๆหน่อย รับบทคนแก้ปัญหาให้เขาก็น่าจะทำให้คนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย AI ทำนายโดยบีทาโร่